ตัดเลย
นะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Minecraft ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์นะ
ครับ เข้าไม่ได้ครับ
ก็ไม่เปิดเน็ตทีอะครับ
เปิดเลยครับ
แต่ผมเปิดผ่านเน็ตหรือยังวะ ฮะ
ไม่ได้ครับ
แป๊บนึงนะครับ นะนั่นจะไปแก้ผมไปแก้บั๊กมาแล้วนะ
โอเคครับ โอเคมา เราเข้ามาได้แล้วนะครับ
นะภารกิจแรก ผมติดอยู่เกาะล้างเหรอ
ครับ เออบอกว่าพวกเราตัดไม้กันดีกว่านะครับโอเค
ผมสร้างบ้านเองครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ไม่ต้องห่วงเกาะเล็กไม่มีซอมบี้เกิดง่ายๆแน่เกิดแล้วตายแน่
ผมอยากให้ซอมบี้มันเกิดนะครับ มันจะไม่มีอะไรหากินนะครับ เนาะ
หาอะไรกินเนี่ย
เออ เจองัวแล้วอะเจองัวแล้วอะ
หามีวัวตัวเนี่ย
อย่าฆ่านะครับ
คุณกรุณาปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
คุณเก็บสติ๊กเองนะครับแล้วปลูกเองนะครับ กดผิดนะครับเมื่อกี้
ครับ อ่าเลือดเพิ่มแล้วไม่เป็นไร
โทษที
ไปฆ่าวัวทำมะเขือดิ
ก็ไม่มีอาหารกินนี่ครับ
ก็ได้ น่าผมจะพยายาม พอดอึ
คุณอัดคลิปอยู่แล้วครับ
แน่นอนสิครับ คุณพูดอะไร นะถ้าใคร
นะครับ คุณสร้างบ้านได้ดีเหรอ
แน่นอนครับเอาชีวิตรอดที่ดีผมจะสร้างที่ดินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอเคนะครับ โอเคฮะ
อะไรพูดอะไร
พาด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 หน้านะครับเราจะไปที่เกาะเห็ดกันนะครับ
หาเจอตายห่าเลย
ผมมีซีด ซีดเกาะเห็ด ใจ
เขาอัดคลิปในตีละวัน ไม่ใช่เขาต้องใช้เรือหาเท่านั้นนะครับ นะอยากรู้วิธี หาซีเห็ดนะผมจะส่ง
ไว้ใต้ไว้ใต้ ใต้ใต้อะไรวะใต้คลิป
ส่งชื่อ
ที่
หาเล็กที่คนที่ผมสร้างเนี่ย ได้หลายอันจริงๆนะ
อืม
มีไก่หนึ่งตัววัวสองตัว
นะครับแจ่มมากเลย
คุณฆ่าไปแล้วก็อดเกิดลูกกันดิครับ
อืม
เจ้าบึ้ง
จะเอาอะไรมาเป็นแต่ผมคัดก่อนก่อน
ฆ่ามันมันเอาไข่มา
เออ มันไปลุกหน้านะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมนะครับผมอยู่ห่างไกลจาก
ชิตายอ่ะ
เจ้าของเซิร์ฟนะ เฮ้ยจังหวะจังหวะจำตรงนี้โอเคเสร็จแล้ว นะครับ
ก็
ผม
ผมสั่งให้คุณทำอะไร
อะไรครับ
ตัดไม้และปลูกหญ้า ปลูกไม้พันธุ์ป่า
อ่าผมไม่มีสติ๊กนะครับสักอันผมไม่มี ตัดไม้ภาษาอะไรไม่รู้ผม
อืม
อะไรไม่อะไรครับ คุณไม่ทำจากทำที่ขุดเหรอครับ
ไม่อุ้ย
อืมโง่ ทำไม
ประเทศ
ไม่ได้ยินเลย ถ้าเราจะนั่งเรือไปหาเกาะบอลลูนไอแลนด์ก็นะ
ทุย
ลำบากอ่ะ
อะไรเนี่ย
เกาะบอลลูนไอแลนด์ก็ ไม่รู้จักเหรอครับ
ไม่รู้จักครับจบ
ครับคุณไปเล่นนะครับใหม่นะครับไปเล่นแต่เวอร์ชันโอ้จะทำครับคุณแก้วครับ
ยังไงบ้างครับ
เจอถ้ำนะครับ นั่นบ้านเราเองนะครับ
คุณเป็นหลุมเอง
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เหรอครับ
อ้าวผมขุดโอ้ไม่เจอได้ไงวะเนี่ย
คุณจะกระโดดลงไปทำไม
ช่วยด้วย
อ่าผมก็ตกนะครับแล้วก็
ขุดสิ
หลีก โอเค นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปทำทอดก่อน
ผมคือน้อง
ผมเผาไม้
ผมขึ้นไปดอนเออผมขึ้นไม่รอด
เย่ขึ้น
ไม่ต้องพูดเลย แกไม่เอาผมไม่
กี่นาทีดีครับคลิปนี้
ประมาณสักผมจะที่ประมาณ สัก สิบนาทีพอ
สิบนาทีแล้วครับ
ทำไมไม่เอา
ครับ
เดี๋ยวแบตผมจะหมดก่อนนะครับ
สามสิบนาที
เดี๋ยวแบตผมจะหมดก่อนนะครับอาจจะมีเสียงน้องรบกวนนิดหน่อยนะครับเป็นน้องที่กวนตีนขึ้นมา
วัวมีตัวหนึ่งอย่าฆ่ามันนะ ตัวที่ผมสั่งงามค่ะ
ไหนอะ
อย่าไป คุณทำอะไรเนี่ย
สร้างบ้านดิครับ
คุณสร้างผิดแล้วคุณเอาใหม่เลยขุด
ผมเผามาโคอยู่เดี๋ยวเผาเสร็จก่อนแก้วเออเดี๋ยว น้องแก้วดูด้วยนะ นะครับ โอเคนะครับ ผมเจอ แกะแล้วก็ต้อง
ในเตาเผามีอะไรบ้างดูดิดูหน่อย
เผาโคอ่ะเผาทำ
เผายังไงอ่ะ
ทำเป็นโคอยู่อ่ะเอาไม้ทำไม้ไม่แปรรูป เผากับไม้แปรรูป
แล้วดูดิอ่าไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ก็นายเอาไปหมดแล้วอ่ะ
เริ่มที่เกียนโอเคเอาไปเลย
มันจะเจอได้ไงนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับเดี๋ยว ผมจะไปเกาะนู่นกัน เกาะฝั่งเนี้ย แก้ว ท่านผู้ชมดูหน้าจอของใครอ่ะ
ของผมไงครับทำไมครับ
เรื่องของคุณดีครับ
อู้จด
นะครับ
ขอโทษหน่อยดิ
ไม่ได้คำถามคุณนะครับไอดอลคุณคือใครครับ
<laughs> เอาว่าไง
ใครครับ ไอดอลของคุณคือใครครับ
ไอ้เด้าเด้า
ไอดอล
โด
เป็น คนที่ชอบอ่ะ
งงอะไรครับพ่อกับแม่ครับ
คุณเป็น โอ้โหยัดแม่
พ่อเรา
โอ้โหหมายถึงไอดอลผมชอบพี่เอ็มพี่กายครับ โอ้โหคุณแก้วครับ เกาะตรงข้ามนี่มีหมูด้วยครับผมจะเอาเนื้อไปให้คุณนะครับ
หยุดครับ
ไม่ทันแล้วครับ
อ๋อทุกทีครับ
คุณไม่ทันผมแล้วครับมาถึงแล้วอ่ะ
โอ้โหผมเจอแร่เต็มเลย
เรื่องของคุณเลยครับ
เจอแร่หินไงครับ
อืมตายแล้วเลยครับ หมูจะยิน
หยุดค่ะหยุด เจ้านี่
เดี๋ยวจะไม่มีของกินกันนะครับแครอทก็ไม่เจอหรอกครับคุณ ไม่ต้องมาทำเป็นคอกนะครับ ไม่เอาผมไม่ชอบ ผมเลี้ยงไว้ตัวเดียวก็ได้
เขาไว้เหลือไว้สองตัว ตัวเดียวเอาไว้ทำมะเขือดิ
โอเคงัวใหม่นี้มีสองตัวกับลูกหนึ่งตัวนะครับ มาดูเลยครับนี่ครับ มาต่อเลย โอเค
อ่าผมจะเปลี่ยนเป็นประมาณสักยี่สิบนาทีพอเอาจบนะ
แบบผมอาจจะไม่ถึงก็ได้นะ
สิบนาทีก็พอได้
ห้านาทีก็พอนะ ห้านาทีได้ไหมครับ ทำไม เดี๋ยวเป็นหมดเร็วภูมิ
อ่าเขาชอบเกิน
โอเคนะครับผมว่าเดี๋ยวผมไปหาคุณเอง
คลิป ของ
โอเค
งั้นต้องขอโทษที่มีเสียงกวนตีนหน่อย อะไรเนี่ย
คุณ ครับไม้ที่ผมไม่มีเลยสักไม้หนึ่งนะครับ
อืม
อืมตัดไม้ดีกว่า เริ่มมืดแล้วนี่ใช่เปล่าวะ ผมปิดหน้าจอนะ ดีนะครับผมไม่อัดหน้าจอผมเองเพราะผมไม่ชอบปิด
นั่นไงครับว่าทำไมมันดูแปลกๆโอเคผมได้
ของ
อุ้ยอะไร
โอเคครับให้ทันแก้วครับ ก็ทำภารกิจของเขาไป มืดแล้วนี่ว่า ตายแล้วแก้วว่ายังอยู่เกาะนี่อยู่เลย
ผมเดินวนเนี่ยช่างกลับบ้านดีกว่า เฮ้ย
เอาเล่นอยู่ ไม่มีใครเล่นกับปีแล้ว
เงียบเงียบ
พวกเราเล่นกันอยู่นะ
อ่าจากมีการเสียงดังไปหน่อยหมดเลยเริ่ม อัดอัดคลิปไปหน่อยนะ น่าขอโทษด้วย
อาจจะตัดคลิปบ่อยนะครับ เพราะมีคนเยอะ หลานๆ ไม่ใช่ดิน้องๆที่บ้านเยอะ
ตายแล้วตายแล้วจะตายแล้ว
ครับ คุณทำไมตรงนั้น
ผมไปสับจิตสายทับครับเกือบตายเลยครับ
โหครับผมเห็นชื่อคุณนะครับผมพายเรือไปอยู่ที่เกาะคุณแล้ว
ผมเห็นโคบนแล้วจะขุดเพื่อเอาทางออก
โอเคนี่ครับ
อ๋อแล้วทางขึ้นอยู่ไหนแล้วครับ
ผมว่าผมไปแซง
ทางขึ้นอยู่ไหนแล้วอ่ะ คุณทางขึ้นอยู่ไหนแล้วเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ครับครับ
อะไรครับ
ผมได้เนื้อมาเยอะ
ครับเพนไปเลยฮะเพนเรือเพนครับเพนไป อ่าไม่ได้ลาประตูใช่ไหมนะสรุป
ก็ไม่ต้องสร้างดิ โอ้
นะต้องปักท็อตรอบรอบเกาะฮะ
ได้ครับเดี๋ยวผมปักตรงนี้ มีทอดอยู่สิบเจ็ดนะครับตอนนี้ เนี่ย คุณก็ต้องปักได้สิครับ คุณมีทอดปะครับ
อู้หลุดเลยทราย
คุณมีทอดปะครับ น่าจะมีนะครับ
เต็มเต็มเลยโอ้จะตกจะตกโอ้โห ก่อนนี้จะล่มสลายแล้วครับถ้าคุณไปครับด้วยสินั่งได้สองคนไม่ใช่เหรอ หมดตัวแล้วครับมี
ผมมีเจ็ดอันครับ
ผมมีถ่านหิน
งัวนี่ฆ่าไม่ได้เหรอครับ
ผมมีถ่านหินสิบเจ็ดอันครับ วัวฆ่าไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เพราะมันฆ่าไม่ได้ครับ
แต่ทำไมมันฆ่าไม่ได้ครับ
เพราะมันเป็นคนครับทุย
เลอ
อ่า
บ้าเปล่า
ไปฮะอุ้ย
ผมจะวางประตูครับคุณนี่ไม่เป็นงานการโอ้ย
อู้
คุณนี่วางทอดอะไรแถวนี้วะเนี่ย โอ้ น่า เออเป็นงานเป็นการอ้าว
ตอนทีตอนที
กดผิดอย่างนี้มุกนี้ผมรู้ <laughs> อื
<laughs>
มมุกนี้ แม่
ไปเราไปเที่ยวกันดีกว่านะ
คุณคนอัดคลิปนะครับถ้าคุณไม่อัดนะผมฆ่าไปแล้วนะ
ล่วง อ่าผมไปครับเรือแป๊บผมไปก่อน
เฮ้ยผมขอซ้อนท้ายคุณครับ
มา มาผมมาขับอะไร
ผมขอซ้อนท้ายคุณครับ
โอ้
เดี๋ยวสิ
อ่ะรอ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 มาเลยมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้วจบแล้วจบแล้วโอเคครับคุณไปครับ
ไหนอะ
ข้างหน้าแล้วครับผมอยู่หลังคุณแล้ว
ติดมาครับเรือ อ๋อโอเคครับมันไปทาง
อยู่หลังคุณแล้วครับไปเลย
อืมไปทางไหนอะผมไม่รู้ทาง
เดี๋ยวทางนี้ดีกว่า
ทางไหนครับ
ผมก็บังคับได้นะครับ จบ